สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ช่อง Cha คนไทยสะใภ้สิงห์นะคะ ค่ะ วันนี้ Cha จะพามากินร้านหมูกระทะนะคะ ซึ่งมีชื่อเสียงในสิงคโปร์นะคะ ตอนนี้เปิดได้ประมาณน่าจะประมาณ สิบห้า สาขานะคะ แล้วก็ร้านนี้ก็จะมีรสชาติคล้ายๆอยู่ที่เมืองไทยเลยนะคะ ก่อนที่เราจะพามากิน เราก็ต้องเลือกรายการอย่างนี้ค่ะ
เป็นไทยมิลคีแล้วก็
ก็จะมีทั้งบุฟเฟ่ต์นะคะและอาลาคาร์ท
ไทยกรีนทีนะคะ
ค่ะ
แล้วพนักงานก็มาเสิร์ฟเป็นหมู ก็จะมีตอนที่เราเดินเข้ามาแล้วเขาก็จะเป็นเมนูแล้วก็ให้เราติ๊ก ติ๊กว่าเราจะเอาอะไรบ้าง มีน้ำมีอะไร แล้วเราก็มากินได้ไง ตอนนี้เราก็มาที่ร้านหมูกระทะ อยู่ที่บูกิตบันจัง เรียกชื่อร้านว่าสยามหมูกระทะนะคะ โดยร้านนี้เขาจะมีน้ำจิ้มสี่รสชาติ แล้วก็มีเตากระทะใหม่นะคะ แต่ก่อนเป็นเตา เตากระทะธรรมดา แต่เรารู้สึกว่าเขาอัปเกรดใหม่แล้ว น้ำจิ้มจะมีประมาณสี่รสชาตินะคะ ก็จะมีรส spicy แล้วก็ mix spicy มีธรรมดาและก็ special แล้วก็จะมีมันหมูให้เราตักนะคะ มีกระเทียม แล้วก็ที่สำคัญมี อ่า ผักชีด้วยนะคะ อันนี้ก็ปรุงรสได้ มีทั้งมะนาว น้ำปลา แล้วก็ซอส แล้วที่นี่มีฟรีไอติมด้วยนะคะ ต่อให้คุณเอา à la carte หรือว่าเป็นบุฟเฟ่ต์ ก็สามารถ ตักฟรีได้ แต่ว่าฟรีนี้ได้แค่หนึ่ง cup นะคะ ถ้ามากกว่าหนึ่ง cup ก็จ่ายตังค์ อันนี้ก็เป็น สถานโดยรอบนะคะ
เนื้อย่างร้านนี้ก็เป็นที่รู้จักไม่ว่าจะเป็นคนสิงคโปร์หรือเป็นคนไทยหรือว่าเป็นชาวต่างชาตินะคะ ที่นี่ได้รับความนิยมมากเลย ยังไงก็ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์